กราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระวิเทศภาวนาธรรม กราบคารวะ พระมหาเถระพระเถรานุเถระ เพื่อนสาธมิกทุกรูป เจริญพร ลูกพระธรรมยอดกัลยาณมิตรทางยุโรปและทั่วโลกทุกท่าน กับผมพระมหากันกวีกันตชโย ในนามตัวแทนคณะสงฆ์ และกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายปารีสขอโอกาสพาทุกท่านได้รับชมภาพกิจกรรม งานบุญต่างๆของวัดพระธรรมกายปารีสโดยสังเขป วัดพระธรรมกายปารีสก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รวมระยะเวลามาก็ สิบหกสิบเจ็ด ปีผ่านมา วัดพระธรรมกายปารีสและคณะสงฆ์ คณะกัลยาณมิตรลูกหลวงพ่อ แม้จะผ่านกาลเวลาผ่านเรื่องราวผ่านปัญหาอุปสรรค ต่างๆและการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงทางเจ้าอาวาสทุกๆรุ่น แต่สภาวะจิตใจของลูกๆของหลวงพ่อที่นี่ยังมั่นคงและชัดเจน ในเป้าหมายในการสั่งสมบุญบารมี ติดตามหลวงพ่อไป พักกลางทางที่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ซึ่งมีเป้าหมายสูงสุดคือ ที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้นกิจกรรมงานบุญของวัดธรรมกายปารีสและคณะ กัลยาณมิตรลูกหลวงพ่อ วัดธรรมกายปารีส ก็โดยส่วนมากก็จะจัดกิจกรรม ตามวัดใหญ่ คือวัดธรรมกายที่เมืองไทยจังหวัดปทุมธานี ซึ่งกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายปารีสก็จะเริ่มต้น ที่หลักๆสำคัญก็คือ งานบุญวันบูชาข้าวพระ ทุกอาทิตย์ต้นเดือนไม่ได้ขาด และบุญ บุญใหญ่คือบุญ ยี่สิบสอง เมษายนคือวันคุ้มครองโลกและ วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บุญวันสมาธิโลกเป็นต้นและกิจกรรมงานบุญ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งก็จะเป็นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันเข้าพรรษาวันออกพรรษาซึ่งกิจกรรมก็อาจจะมีกิจกรรมเป็นต้นว่า บวชอุบาสิกาแก้วบ้าง หรือ จัดปฏิบัติธรรมร่วมกันระยะสั้นเป็นเวลาสามวันบ้างหรือเจ็ด วันบ้างตามวันหยุดของญาติโยมที่นี่ และกิจกรรมงานบุญที่ จะสืบทอดประเพณีต่างๆเช่นวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ ก็จะมีการอบรมบวชสามเณรบ้างบวชอุบาสิกาแก้วบ้าง และกิจกรรมงานบุญเยี่ยมชมหรือให้กำลังใจ ทำบุญบ้านกันตามบ้านกัลยาณมิตร ตาม ในเมืองต่างๆที่ญาติโยมสะดวกและคณะสงฆ์ สะดวกที่จะเดินทางไป แล้วก็งานบุญเกื้อหนุนในการจัดกิจกรรมหรือ ร่วมกิจกรรมกับคณะสงฆ์ ใน ปารีสหรือเมืองไทยก็คืองานบุญงาน จัดการอบรมการเรียนการสอนธรรมศึกษาแล้วก็ เปิด สอนธรรมศึกษาและ เปิดสอบธรรมศึกษาตั้งแต่นักธรรมชั้นตรี ตั้งแต่ธรรมศึกษาชั้นตรีถึง เอกตรีโทเอกซึ่งจะ จัดเคยจัดที่ผ่านมา
จากวันนั้นที่เลยผ่านมาโชคชะตาให้เราเจอกันและเวลานั้นพาให้ฉันได้มาเจอเจอ บุญเท่านั้นปลื้มใจไม่เบาเข้ามาทำให้ใจของเราสุขจริงแท้ทุกครั้งที่ฉันได้นึกถึงบุญ ก็ใจฉันมีแต่บุญมีแต่บุญเท่านั้น ในสมองมันมีแต่บุญแม้ผ่านไปเนิ่นนาน จะไม่ลบไม่เลือนจากใจเมื่อได้ทำไปปลื้มใจทั้งนั้น ไม่มีอะไรมาแทนที่บุญในใจฉันภาพบุญยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพบุญยังชัดเจนทุกบุญที่ผ่านภาพบุญเหล่านั้นก็คือเธอที่คอยสร้างสรรค์บุญทุกงานมาแสนยาวนานภาพบุญชัดเจนยังคงจดจำ และจะรู้ว่าปลื้มแค่ไหนบุญเท่านั้นช่างแสนสุขใจเธอยังจำได้อยู่ใช่ไหมภาพบุญเก่าๆอยากให้รู้ว่าฉันสุขใจ ไม่ลืมเลยปลื้มตลอดไปและอยากรู้ว่าเธอนึกถึงบุญบ้างหรือเปล่า เพราะใจฉันมีแต่บุญมีแต่บุญเท่านั้น ในสมองมันมีแต่บุญแม้ผ่านไปเนิ่นนาน จะไม่ลบไม่เลือนจากใจเมื่อได้ทำไปปลื้มใจทั้งนั้น ไม่มีอะไรมาแทนที่บุญในใจฉัน ภาพบุญยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพบุญยังชัดเจนทุกบุญที่ผ่านดุจแดนสวรรค์ได้มาเจอให้ได้มาพบเจอดินแดนสุขแสนยาวนาน ภาพบุญทุกงานยังคงจดจำ ภาพบุญยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพบุญยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างจะปลื้มบุญนี้ไปจนตายสุขใจทุกครั้งการบรรยายไม่หายเลือนลางภาพบุญทุกงานยังคงจดบุญยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพบุญยังชัดเจนทุกบุญที่ผ่านภาพบุญเหล่านั้นก็คือเธอที่คอยสร้างสรรค์บุญทุกงานมาแสนยาวนานภาพบุญทุกงานยังคงจดจำ เหมือนเดิมทุกอย่าง ทุกบุญที่ผ่าน ชัดเจน ชัดเจน ภาพบุญทุกบุญยังคงจดจำ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ วิดีโอที่พระอาจารย์ท่านได้ตัดประมวลภาพมาก็เป็นกิจกรรมงานบุญตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็ขอแบ่งบุญให้พวกเราได้อนุโมทนาบุญด้วยการยกทุกบุญนะสาธุ อีกเรื่องที่หลวงพี่อยากจะให้พวกเราได้ชื่นชมและอนุโมทนาบุญคือยอดกัลยาณมิตรลูกหลวงพ่อนักสร้างบารมีที่เอาทุ่มเทเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างมหาทานบารมี ด้วยการมาเป็นประธานกฐิน ซึ่งปีนี้วัดพระธรรมกายปารีสก็มีคณะประธานกฐินเอก ซึ่งมีนำโดย กัลยาณมิตรมณีสอนอุดิโน และกัลยาณมิตรราตรีเทศนีแอร์เสียงล้ำผู้มีหัวใจไม่เกี่ยงเคียงข้างไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์และมีเป้าหมายที่ไปที่สุดแห่งธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นก็ได้ทุ่มเท กำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาในการที่จะสั่งสมบุญ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่พิเศษที่สุดนะในช่วงที่มีโควิดซึ่งในการ ประกอบหน้าที่ธุรกิจการงานก็อาจจะยากขึ้นแต่ลูกหลวงพ่อที่นี่ก็ทุ่มเทจริงๆนะเรียกว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพันอย่างป้าสอนเนี่ยก็มีหัวใจจริงๆในการสั่งสมบุญเพราะว่าเป็นลูกหลวงพ่อยุคแรกในการที่มาบุกเบิกร่วมสร้างวัดพระธรรมกายปารีสปัจจุบันนี้ก็ยังสั่งสมบุญโดยไม่ได้ขาดและ มาติดตามมาติดๆก็คือกัลยาณมิตรราตรีเทศนีแอร์เสียงล้ำซึ่งบุคคลที่ท่านนี้ก็พิเศษจริงๆเพราะว่าเป็นประธานกฐินเนี่ยติดต่อกันมาสามปีแล้วแล้วก็มีความตั้งใจว่าอยากจะทำไปทุกปีนะนี่คือความตั้งใจของ พี่ราตรีนะแล้วก็เพื่อจะขยายงานพระพุทธศาสนาขยายงานเผยแผ่วิชาธรรมกายให้ปักหลักมั่นคงถาวรที่ประเทศฝรั่งเศส และบุคคลอีกท่านหนึ่งนะที่หลวงพี่อยากจะบอกอยากจะแนะนำ ซึ่งไม่บอกก็ไม่ได้นะต้องบอกจริงๆนะอยากให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาแล้วก็เป็นต้นบุญต้นแบบซึ่งการเกิดมาสร้างบุญสร้างบารมีของหลวงพ่อเนี่ยของพวกเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญแล้วก็สร้างบารมีซึ่ง เด็กน้อยคนนี้ก็ถือว่าเกิดมาเพื่อสร้างบารมีจริงๆโดยเฉพาะ ทานบารมีซึ่งเด็กชายหลุยเดวิดเทสนิแอร์หรือน้องปุณณะนะอันนี้เพิ่งเกิดอายุตอนนี้ที่หลวงพี่สัมภาษณ์เนี่ยที่ที่หลวงพี่พูดเนี่ยคืออยู่แค่สี่เดือนนะยังไม่ได้ขวบก็คุณย่าซึ่งก็นั่นแหละคือกมิตรราตรีได้ทำหน้าที่ กัลยาณมิตรให้กับครอบครัวและลูกหลานนะโดยให้หลานเนี่ย ได้มาเป็นประธานกฐินนะในการสั่งสมบุญเลยเรียกว่าเกิดแบบอัศจรรย์แล้วก็มาสร้างทานบารมีอย่างอัศจรรย์ อายุเพียงแค่สี่ขวบก็เป็นประธานกฐินนะเรียกว่าไม่แน่ว่าอาจจะเป็นอายุน้อยที่สุดในบรรดาประธานกฐินแล้วนะนั้นก็พวกเราก็หลวงพี่ก็อยากจะได้ให้พวกเราเนี่ยได้ร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็ได้รับชมภาพวิดีโอทั้งสามท่านบทสัมภาษณ์ต่างๆพวกเราก็จะได้อนุโมทนาบุญร่วมกันทั่วโลกเลยนะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป และสวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทั่วโลกทุกๆท่านค่ะ เออดิฉัน กัลยาณมิตรราตรีเทนนิเอเสียงล้ำค่ะ มาจากวัดพระธรรมกายปารีส ได้มาเป็นลูกหลวงพ่อได้ยังไงเหรือคะ ก็ได้ ดู เอ็ม ซี จากเพื่อนที่เขาแนะนำ มา แล้วก็ได้เปิด ดี เอ็ม ซี ดู เห็นท่านครั้งแรกในชีวิตก็ชอบท่านเลย
ถ้าเราสังเกตกันให้ดีเราจะพบว่าโลกของเราในยุคปัจจุบันนะ ไม่เหมือนโลกในยุคพุทธกาลหรือยุคอดีต เพราะในยุคนี้ได้มีโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆและมีความรุนแรงเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย แม้วิทยาการทางการแพทย์จะเจริญก้าวหน้ามากมายขนาดไหน แต่สำหรับโรคบางโรคก็ยังหายาหรือวิธีการรักษาโรคไม่ได้แม้ในขณะนี้ แต่เป็นแบบนี้ เราอาจจะไม่เชื่อเลยว่า โลกทุกอย่างล้วนเป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น เพราะว่ามนุษย์ในยุคนี้ได้ประกอบอกุศลกรรมกันมากขึ้นเรื่อยๆบาปอกุศลกรรมมากขึ้นเรื่อยๆ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูด โกหกเพ้อเจ้อคำหยาบส่อเสียด ดื่มสุราเมลัยสูบเสพอะไรต่างอบายมุข เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะเป็นต้น
ก็ติดใจ ดี เอ็ม ซี มาตลอดดู ดี เอ็ม ซี ทั้งวันทั้งคืนเลยชอบมาก ตอนนั้นก็ จริงๆแล้วก็นั่งนั่งธรรมะมาก่อนแล้วก่อนที่จะเจอหลวงพ่อแต่นั่งแบบโยคะนั่งกับคุณครูฝรั่ง ฝรั่งเขาสอนโยคะนั่งไปนั่งมาก็ประมาณนานอยู่เหมือนกัน ก็เห็นองค์พระแหละค่ะ องค์พระสองหรือสามองค์นี่แหละ ผุดขึ้นก็ไม่เชิงว่าในท้องแต่ว่าตรง ตรงข้างหน้านะคะแต่ว่าองค์พระสวยมากสวยจนแบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะเพราะว่าแต่ก่อนก็เป็นชาวคริสเตียนนะคะ อย่างเคร่งครัดมากนับถือศาสนาคริสต์เคร่งมากเลยค่ะ ไปถามเพื่อนดู ว่าที่ไหนฉันอยากจะ เสาะหาวัดศาสนาพุทธที่เขาปฏิบัติธรรมกันจริงๆจังๆนะ เขาบอกมีวัดพระธรรมกายปารีสอยู่นี่ตรงซี่นี่เองอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง อ๋องั้นก็พาพาเราไปหาหน่อยดิฉันไปไม่ได้ ขอที่อยู่ ก็มาเจอลุงพัดป้าน้อยนี่แหละ ทั้งสองท่านก็เอาที่อยู่ให้ก็พากันมาหาหาวันแรกก็หาไม่เจอแต่ก็เดินไปเดินมาอยู่หน้าวัดหาไม่เจอ เหนื่อยแล้วก็กลับบ้านเป็นหน้าร้อนด้วยตอนนั้นนะคะ วันที่สองก็กลับมาอีกรอบสอง มาประมาณเที่ยงจนถึงบ่ายสามโมงร้อนมาก ผ่านหน้าวัดเดินไปเดินมาหายังไงก็ไม่เจอหายังไงไม่เจอเกือบเป็นลมแล้วล่ะ ใส่ชุดดำด้วยนะร้อนก็ร้อนก็เลยยืนอธิษฐานนะตอนนั้นตัดสินใจว่าจะจะออกจาก จากสถานที่แล้วนะเพราะหาไม่ไหวน่ะ แล้วก็ยืนอธิษฐานว่าสาธุถ้าข้าพเจ้ามีบุญวาสนากับคุณยายจันทร์กับคุณครูไม่ใหญ่รู้จักแค่สองท่านนะคะ ขอให้ได้เจอวัดพระธรรมกายด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ชีพนี้เดิมพัน ให้วิช
มาเป็นลูกหลวงพ่อชีวิตเปลี่ยนจากเดิมก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะเพราะสมัยก่อนก็ที่เราไม่เคยเข้าวัดเราก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปแหละค่ะศีลห้าก็ไม่เคยรักษาให้ครบนะ แล้วก็ตั้งแต่มาเจอหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนี้ก็ชีวิตเราก็เปลี่ยนไปเยอะคือรู้รู้จักการรักษาศีล ภาวนา ปฏิบัติธรรมมาวัดบ่อยแทบทุกอาทิตย์ทุกเดือน แล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้นเยอะรู้จักบุญรู้จักบาป รู้จักเป้าหมายของชีวิต ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร แต่ถ้าไม่มีหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน แนะนำป่านนี้เราก็คงใช้ชีวิตเตลิดเปิดเปิงเหมือนกับชาวโลกทั่วไปนะ
สร้างทายาทพระพุทธศาสนา
ความปลื้มที่ได้เป็นประธานกฐินสามปีซ้อน ก็ปลื้มมากนะปลื้มแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเป็นทุกๆปีนั่นแหละค่ะ ก็มีความสุขมากคือ มันได้ มันมาได้เจอกัลยาณมิตรนะแล้วก็ คำว่าประธานเอกฐินนี่มันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายเท่าไหร่อะ เพราะเราก็ยังถือว่ายังมีบุญวาสนาหนึ่งร่างกายแข็งแรง สองทุกสิ่งทุกอย่างก็ อำนวยพร้อมเกือบหมดทุกอย่าง ทั้งปัจจัย ทั้งสติปัญญานะคะ ก็มีความปลื้มที่สุดแล้วล่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเป็นทุกๆปีแหละถ้าเป็นไปได้นะคะ หกสิบสาม หกสิบสี่แล้วค่ะยุคโควิดนี้ก็ รู้สึกว่าจะหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะคะเพราะทุกคนก็มี ปัญหาเรื่องปัจจัยเนาะแล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายด้วย ก็รู้สึกว่าหนักมากแต่ว่าแต่ว่า ข้าพเจ้าเองก็ทำได้ เป้าหมายของชีวิตต่อแต่จากนี้ไปก็รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาทำบุญทุกๆบุญที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน บอกมาทุกๆบุญละค่ะตาม เพื่อน ฝูงหมู่กัลยาณมิตรทุกๆท่านที่ได้กระทำกันมาอยู่ทุกๆวันอย่างน้อยอย่างที่พวกเราทำณปัจจุบันนี้ก็เข้าซูมกันทุกๆทั้งทั้งวันนะตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น เนี่ยสงสัยจะเป็น ผู้นำบุญในอนาคต หลานน้อยชื่อเด็กชายหลุยเดวิดเทนนี่แอร์ค่ะเพิ่งอายุได้สี่เดือนค่ะ ก็จะพยายามให้เขาพาเขามาวัดบ่อยๆ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ทุกรูปด้วยความเคารพ สวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตร ทั่วโลกทุกท่าน ข้าพเจ้ามณีสอนลูดิโน ลูกพระธรรม ประเทศฝรั่งเศส อยู่ศูนย์สาขา วัดพระธรรมกายปารีส พบวัดได้เพราะว่ามีเพื่อนกัลยาณมิตรลุงเวียงขันกับปากคำแสง ตอนนั้นเป็นรุ่น ดี เอ็ม ซี เปิดใหม่ๆสองคนเพิ่นเอา ดี เอ็ม ซี มาเผยแผ่ กะถือใจกันเลยพากันไปวัดตอนนั้นวัดกับบ่แม่นบ่อนนี้ตั้งแต่นั้นมาก็เป็นรุ่นบุกเบิกที่ว่าหลวงพ่อทัตตชีโวท่านมาเปิดให้และก็ได้ตั้งใจอยากให้แฟนที่บ้านไปบวชได้บวชสมใจและก็ต่อมาก็เข้าวัดตลอดทำทุกอย่างเริ่มแต่ขนดินขนทรายเข้าวัดสร้างวัด ธรรมดาเป็นคนทำบุญเป็น รุ่นที่ว่าผลักดันหมู่ตั้งแต่เริ่มทำบุญกฐินกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเริ่มแต่หนึ่งโกฏ เพราะว่าได้ไปสัมผัสที่วัดพระธรรมกายเมืองไทยตั้งหลายสิบปีงานของหลวงพ่อบ่แม่นงานน้อยๆอย่างน้อยทุกปีต้องถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อแต่เดี๋ยวนี้โควิดยุคโควิด คิดว่าอยากช่วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อในการทำงานครั้งยิ่งใหญ่นี่สุดความสามารถจึงได้เป็นประธานกฐิน ปลื้มที่สุดในตั้งแต่เข้าวัดตั้งแต่สี่เจ็ดมาปลื้มที่สุดก็คือการเดินธุดงค์ของพระเดินธุดงค์ธรรมไซของพระพันกว่ารูปเริ่มตั้งแต่โป้ยกุหลาบต่อมากระโปยดาวรวยไปครั้งแรกที่ว่าปลื้มหลายๆก็คือปลื้มที่ว่าทุกวันต้องตื่นมาไหว้พระสวดมนต์ ต่อจากนั้นก็พากันออกจากบ้านอยู่เมืองแก้วมณีเจ็ดโมงเช้าเฮ็ดแบบนั้นทุกวันทุกวันค่ำมาสิบโมงแลงมาถึงที่พักหลังจากมาถึงที่พักก็ไหว้พระสวดมนต์ต่อมาก็คือพักผ่อน ทุกวันภายในสิบหกวันแบบบ่ได้หยุดทุกวันแบบนี้ปลื้มจนข้าพเจ้าไปนั่งอยู่ในมือที่ว่าอัญเชิญหลวงปู่อยู่ในวัดปากน้ำปลื้มจนน้ำตาน้ำตาไหล แบบบ่รู้สึก เป็นคนเดียวที่น้ำตาไหล
ที่เรามีวันนี้ก็เพราะที่ตรงนี้คือมีเส้นทางสร้างบารมี
ปลื้ม
เราเป็นดังพี่น้องได้ช่วยกันประคองร่วมสร้างบุญ
เป้าหมายก็คือทำทุกอย่างที่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกให้เฮ็ดแต่เป้าหมายหลักที่สุดคือตอนนี้ก็คือเข้าถึงพระธรรมกายภายในเรื่องอื่นเรารู้แล้วเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อสั่งสอนทุกมื้อเพราะเป้าหมายของชีวิตของคือเราก็คือ ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี เพราะว่าหนทางยาวไกลเราจะหยุดอยู่กับที่บ่ได้ถ้าบุญเราบ่พอก็คือเฮาก็ตามหมู่คณะบ่ได้เฮาบ่แม่นจะไปคนเดียวเฮาเฮาต้องเอาคนอื่นไปนำเฮาต้องเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบ่ให้ไผตกหล่นตอนนี้ยุคโควิดมีซุมเป็นสิ่งที่ว่าสะดวกสบายที่สุดของแต่ละคนจะอยากเข้าซุมช่องใดก็ได้กลุ่มใดก็ได้เวลาใดก็ได้แม่นบุญที่ว่าบ่ต้องลงทุนลงแรงข้าพเจ้าเองจึงสนับสนุนที่ว่าส่งให้ลูกหลานจะอยู่ประเทศลาวก็ดีจะอยู่ฝรั่งเศสก็ดีให้ทุกแห่งทุกหนให้เขาเจ้าตื่นโตว่าโลกเฮานี่ถ้าเฮาบ่มีบุญก็คือตายตายแล้วเฮาสร้างหยังก็บ่ได้ให้ตัวเฮาเองถ้าบุญบ่หลายก็ไปตกนรกขุมใดก็บ่ฮู้ถ้าบ่เข้าใจตัวนี้ก็คือว่าไผส่วนกับ สิ่งใดก็บ่อยากเฮ็ดแต่ซุมหรือว่าเอ่อส่องธรรมะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อถ้าไผมักศึกษาเรียนรู้จะเข้าใจเรียนธรรมะศึกษาเข้าใจเอ่อชีวิตว่าจะทำจังไดเพื่อเฮาพ้นจากความทุกข์จะบ่ได้มาเกิดอีกซุ่มเป็นสิ่งที่ว่าซอยให้คนทั้งโลกมาปฏิบัติธรรมพร้อมกันศึกษาธรรมะพร้อมกันจังสั้นจังขอขอบใจทุกๆหน่วยงานขอบใจพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ที่ได้สร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกหลานทั่วโลกได้มาร่วมกันขอบใจ
จนตราบวันสิ้นชีวิตกลับดุสิตบุรีสร้างความดีไปพร้อม กัน
สาธุ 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 ก็ให้อนุโมทนาบุญและก็ได้บุญร่วมกันทุกๆบุญเลยนะ ซึ่งที่นั้นก็คือเป็นวิดีโอ ประมวลบทสัมภาษณ์และความปลื้มปิติของลูกหลวงพ่อกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายปารีส ก็สุดท้ายนี้หลวงพี่ก็จะฝากคำพูดซึ่งเป็นประเพณีธรรมเนียมเนาะตอนจบทุกอย่างก็ต้องฝากเป็นข้อคิดสะกิดใจเอาไว้ ซึ่งณช่วงนี้ เรารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าทุกคนเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญแล้วก็สร้างบารมีโดยเฉพาะช่วงโควิดนี้เราไปมาหาสู่กันซึ่งยากลำบากนะการร่วมกิจกรรมต่างๆก็อาจจะทำให้ทำเกิดขึ้นได้ยากแต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ที่เขาไม่สามารถปิดกั้นเราได้คือการเข้าซูม ซึ่งการทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญและก็สร้างบารมีนั้นหลวงพี่ว่าง่ายนิดเดียวเพียงแค่เราจด ปลายนิ้วมือ ลงเข้าโปรแกรมซูมเราก็ทำได้แล้วนั่นคือการทำพระนิพพานให้แจ้งการเข้าซูมก็เหมือนการเข้ากลางเข้าไปอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นศูนย์แห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตเพราะฉะนั้นใครอยากเข้า ศูนย์กลางกายได้ง่ายก็คือเข้าสู่โปรแกรมซูมเนาะจะได้บุญร่วมกัน ทั่วโลกเลยในจังหวะเช่นนี้และสุดท้ายนี้จริงๆก็ ขออนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ทุกรูปทุกท่านที่ได้ร่วมสติปัญญานะในการสร้างสรรค์ผลงานโปรแกรมซูมขึ้นมาให้ร่วมอนุโมทนาบุญกันทั่วโลกแล้วก็อนุโมทนาบุญกับลูกหลวงพ่อยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกที่ได้ทุ่มเทกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจนะในการสร้างสรรค์ผลงานที่จะให้พระพุทธศาสนาและการเผยแผ่วิชาธรรมกายให้มั่นคงถาวรก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทั่วโลกเลยนะแล้วก็ สุดท้ายนี้หลวงพี่ก็ขอส่งไมค์ให้กับส่วนกลาง อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะ